สวัสดีครับมื้อนี้มีวิธีการเอ่อต้มก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บสำเร็จรูปนะครับ อืมเติมน้ำนะครับเติมน้ำพอดีนะครับ เอ่อประมาณห้าร้อยนะครับสามร้อยถึงห้าร้อยซีซีนะครับผม เอ่ออาจจะภาพอาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายทำเองนะครับบ่ได้ตั้งกล้องครับ อืม ครับ ตั้งแก๊สแป๊บหนึ่งนะครับผม เครื่องปรุงนะครับผมก็จะมี เอ่อเส้นนะครับหอมเจียวนะครับผม หอมเจียวแล้วก็ อืมเครื่องปรุงต่างๆนะครับผม อันนี้เป็นโอ้ยเหี่ยครับเหี่ยจ่อย เป็นหมูยออบแห้งนะครับกับพริกนะครับผม เครื่องปรุงมีประมาณนี้นะครับอันนี้รอให้ น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับเราจั่งใส่เอ่อเส้นนะครับอันนี้เรา ตอนนี้เราใส่อันเครื่องปรุงก่อนก็ได้ครับเครื่องปรุงรสนะครับผม อันนี้กินง่ายนะครับ ก๋วยจั๊บอุบลครับอันเพิ่นก็เฮ็ดหลายยี่ห้อมากนะครับหลายยี่ห้อหลายโรงงานเพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เราจะเลือกนะครับผม เลือกตามใจชอบเลยครับว่าจะเอา อ่ายี่ห้อชอบยี่ห้อไหนนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งน้ำก็จะเดือดนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผม กำลังครับกำลังกำลังจะเดือดนะครับ อันนี้ ข้าวเที่ยงครับกินแทนข้าวเที่ยงได้เลยนะครับ ก๋วยจั๊บอุบลนะครับเส้นเล็กครับผม อ่าสักพักหนึ่งนะครับ น้ำเดือดเดี๋ยวเราเติมเส้นลงไปเลยนะครับ นี่นี่ครับเป็นเส้นเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กเส้นสดนะครับผม รอสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่านี่น้ำกำลังเดือด เส้นนี้เก็บได้สองเดือนเลยนะครับ ถ้าเราแช่ในตู้เย็นนะครับ สามารถเก็บได้สองเดือนเลย อันนี้ที่น้ำสีขาวนี่เพราะว่าเราอั่นน้ำมันยังทันได้เดือดแห้งนะครับ เราต้มก่อน มันก็เลยกลายเป็นสีขาวคล้ายๆคือเนื้อหมูคือกันนี่แหละครับเวลาเราเฮ็ดหยังคือกัน ลาบหมูลาบหยังถ้าน้ำมันทันได้เดือดเราเทลงไป อ่าน้ำมันจะเป็นสีขาวแต่หลังจากมันร้อนแหน่นิดนึงครับสุกแล้วนะครับน้ำก็จะใสขึ้นนะครับผม นะครับน้ำเริ่มใสขึ้นแล้วครับเป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะครับผม เราเติมหมูยอไปใส่เลยก็ได้ครับหมูยอนะครับผม
เอากองมาหน่อย
หมูยออันนี้เป็นหมูยออบแห้งครับ หมูยออบแห้งนะครับผม พอดีมันเหี่ยน้ำนิดนึงครับเสียดายครับของแซ่บของอร่อยครับผม อืมอืมเติมเข้าไปเลยนะครับ คนบางคนเขาจะโรยตอนหลังก็ได้นะครับหมูยอนะครับเพราะว่า ผ่านการอบแล้วครับเติมหอมเจียวนะครับหอมเจียวลงไปเพื่อความหอมนะครับ หอมอร่อยนะครับผม อืม แค่นี้นะครับปรุงง่ายๆครับผมน้ำเดือดเดือดเดือดนะครับเส้นเริ่ม นะครับ บ่ต้องเติมน้ำปอกน้ำปลาก็ได้นะครับเพราะว่าจะพอดีเลยนะครับปรุงมา มีการตวง เรียบร้อยนะครับปรุงสามารถรับประทานได้เลยนะครับอ่าหลังจากสุกแล้วเราค่อยเทลงถ้วยนะครับเราจะค่อย อ่าเติมพริกเข้าไปนะครับเติมพริกเข้าไป แล้วแต่ความชอบเพราะว่าจะมักเผ็ดมักบ่เผ็ดนะครับรสชอบตามความใจชอบนะครับผม น้ำเดือดแล้วครับ ครับใกล้จะสุกแล้วมั้งครับผม อืมครับ โอเคแล้วครับสุกแล้วครับผม อืมครับผม ก๋วยจั๊บอุบลครับ ปรุงง่ายนะครับผมกินง่ายสะดวกสบาย เออครับ อืม อืมเต็มถ้วยพอดีครับ อืม อาจจะโรยพริกใส่นิดนึงครับพริกผงนะครับ เดี๋ยวบ่ต้องใส่หลายนะครับเพราะมันจะเผ็ดนะครับใส่นิดนึงตามความชอบนะครับ นี่ครับโอเคครับเสร็จแล้วล่ะครับก๋วยจั๊บแซ่บแซ่บๆครับผมก๋วยจั๊บอุบลนะครับผม